โดยเรื่องนี้นะคะนายวันสุกรีแวมามะนะคะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการอำเภอยะรังค่ะเป็นประธานในการประชุมหารือวางแผนการจัดระเบียบและมาตรการรักษาความปลอดภัยในการตรวจเลือกทหารกองเกินประจำปี 2566 โดยมีพันเอกอุทัยนินเนตรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 นายทหารฝ่ายยุทธการและหน่วยใช้กำลังในพื้นที่โดยวางแผนในการจัดระเบียบและมาตรการรักษาความปลอดภัยในการตรวจเลือกทหารโดยในปีนี้ค่ะมาตรการตรวจค้นก็จะมีโดยละเอียดนะคะของญาติที่มาส่งบุตรหลานในการตรวจเลือกทหารในครั้งนี้โดยจัดกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดนชายและหญิงที่จะคอยดูแลอำนวยความสะดวกผู้ที่มาร่วมในกิจกรรมรวมถึงการตรวจค้นบริเวณด้านในและใช้กำลังจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 ทั้งชายและหญิงที่จะคอยคัดกรองบุคคลและความปลอดภัยในบริเวณรอบนอกการอำนวยการด้านการจราจรก็จะมีการจัดกำลังจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอยะรังเพื่อให้การดำเนินการตรวจเลือกในครั้งนี้นะคะเป็นไปด้วยมาตรการความปลอดภัยสูงสุดและได้มีการซักซ้อมวางแผนเผชิญเหตุเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะไม่ว่าจะเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วในการติดตามชุดตอบโต้เร็วเข้าระงับเหตุฉุกเฉินรวมถึงเจ้าหน้าที่ด้านการพยาบาลในการกู้ชีพและช่วยชีวิตเมื่อมีเหตุจำเป็นเพื่อให้เกิดความมั่นใจแก่พี่น้องประชาชนที่นำบุตรหลานเข้าสู่กระบวนการตรวจเลือกทหารกองเกินประจำปี 2566 นี้ค่ะ
ซึ่งความร่วมมือดังกล่าวเป็นไปตามข้อตกลงร่วมในการบูรณาการความร่วมมือของส่วนราชการในพื้นที่ ในการอำนวยการด้านความสะดวกให้กับประชาชน เมื่อมีการจัดงานกิจกรรมหรือโครงการต่างๆของรัฐ รวมถึงงานของภาคเอกชน เมื่อได้รับการร้องขอเพื่อให้เกิดการดำเนินการภายใต้พื้นที่พิเศษ เช่นพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ปลอดภัยจากเหตุการณ์ความรุนแรงของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ที่อาจจะฉวยโอกาสสร้างความไม่สงบในพื้นที่ รวมถึงการใช้โอกาสดังกล่าว สร้างสถานการณ์ทางการเมือง ซึ่งปัจจุบันอยู่ในห้วงการเลือกตั้ง ซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้กลุ่มผู้ไม่หวังดีก่อเหตุ เพื่อลดความเชื่อมั่นในตัวเจ้าหน้าที่รัฐ ณ สถานที่ตรวจเลือกอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีครับ